สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่ายโคโชครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ นอนฟังธรรมะออนไลน์จะได้บุญหรือได้บาปท่านผู้ฟังครับ มีท่านผู้เขียนท่านหนึ่งท่านได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า เมื่อวานไปหาหนังสือเก่าๆของปู่ในห้องหนังสือ เลยได้หนังสือพระตอบปัญหาชาวบ้านมาอ่าน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยพระปอ ญาณโสภโน เนื่องจากตัวเองชอบเปิดวิทยุแล้วนอนฟังธรรมะในห้องนอน คิดว่า คงมีคนเป็นเหมือนกัน จึงนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง นอนฟังธรรมจะเป็นบาปเป็นโทษอย่างไร มีคำตอบว่า พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ผู้แสดงธรรมเองต้องเคารพในพระธรรม ต้องมีคุณสมบัติถึงห้าประการ เช่น ไม่แสดงธรรมเห็นแก่ลาภสักการะเป็นต้น ต้องเป็นผู้เสียสละอย่างมากมายจึงจะแสดงได้ ผู้ฟังเอง พระองค์ตรัสว่าฟังดีก็ย่อมได้ปัญญา และได้อานิสงส์ พระพุทธองค์สอนให้เคารพในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ทั้งผู้เทศน์ และผู้ฟังก็ต้องเคารพในธรรม แม้นพระพุทธองค์ยังเคารพในธรรม ในพระวินัยยังระบุไว้ว่า ห้ามไม่ให้สอนธรรมะแก่คนไม่เคารพ ถ้าฝืนโดยตั้งใจปรับอาบัติทุกกฎ ทั้งนี้ ยกเว้นผู้ฟังกำลังป่วยไข้ ไม่ได้ตั้งใจขาดความเคารพ แต่สุดวิสัยก็ไม่เป็นโทษแก่ผู้เทศน์ ฉะนั้น ผู้ที่ไม่สำรวมจิตฟังให้ดี ไม่อยู่ในอิริยาบถที่ฟังได้สะดวก เป็นการขาดความเคารพ ฟังเทศก็เป็นยานอนหลับไป และไม่ได้อานิสงส์ ทั้งยังเป็นบาปติดตัวไปอีกด้วย เคยมีคนคุยให้ฟังไม่ทราบว่าจะเรื่องจริงหรือไม่ว่า ผู้ที่ไม่เคารพนอนฟังธรรม เกิดชาติหน้าต้องเป็นงู หรือเป็นพญานาค ต้องนอนหลับเป็นเวลานานๆ เพราะมีโมหะมาก ท่านผู้ฟังก็ คงจะได้นึกว่าตัวเองก็เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นการฟังจากวิทยุก็ตาม ฟัง จากโทรศัพท์ก็ตาม บางครั้งก็หลับจริงๆ เคยนอนนึกในขณะที่ฟังธรรมเหมือนกันว่า เอ๊ะ นี่เราเหมือนอะไรกันนี่ อยู่ก็คิดถึงงูขึ้นมาว่าเราขี้เกียจเหมือนงู แม้นฟังธรรมก็นอนฟัง เพราะขี้เกียจนั่ง ท่านว่า ต่อไปต้องประพฤติเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ซะแล้ว ท่านผู้ฟังครับ หลายคน ก็สงสัยว่าการนอนฟังธรรมจนหลับก็ได้บุญมาก เกิดอานิสงส์ใหญ่ได้ นอนฟังธรรมจนหลับก็ได้บุญมาก เกิดอานิสงส์ใหญ่ได้ครับ ท่านว่าการฟังธรรมเพื่อให้เกิดบุญบารมีต้องอยู่ในสภาวะที่จิตสงบ พร้อมที่จะรับฟัง บางคนก็ชอบเปิดฟังธรรมก่อนนอน เพราะรู้สึกรื่นหู และทำให้หลับสบาย แต่ก็เกิดความสงสัยว่าก่อนนอนฟังธรรมแล้วเผลอหลับไป จะได้บุญไหม หรือจะเป็นบาปหรือเปล่า ลองมาฟังคำตอบจากหลวงพ่อกันครับ มีผู้ถามองค์หลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ ผมอยู่บ้านเปิดเทปธรรมะของหลวงพ่อฟัง แต่เวลาฟังแล้วเผลอหลับไป อย่างนี้จะเกิดประโยชน์หรือเปล่าครับ หลวงพ่อท่านก็ตอบว่า นอนฟังธรรมจนหลับ แสดงว่าธรรมะ ให้จิตใจสงบแล้วก็เข้าภวังค์ไปเลย ซึ่งจะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ได้ ที่ว่าดีเพราะจิตเรามันสงบ ร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ที่ว่าไม่ดีเพราะเป็นการสร้างนิสัย ต่อไป พอไปฟังธรรมะที่ไหน หรือจิตสงบเมื่อใด จะเกิดอาการง่วงได้ง่าย ผู้ถามก็เรียนถามอีกว่า ถ้าอย่างนั้นควรทำอย่างไรครับ หลวงพ่อท่านก็ตอบว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้า จะเป็นการนั่ง จะเป็นการนอน หรือการยืน การเดิน เขาไม่ได้ห้าม นอนฟังปล่อยให้หลับไปเลยยิ่งดีใหญ่ ฟังเทปไม่ทันจบก็หลับไป เทปก็ว่าไปตามเรื่องตามราวนั่นแหละจิตเป็นฌาน ถ้าฟังแล้วรำคาญมันจะหลับไม่ได้ ถ้าเกิดความเพลิดเพลินจิตสบายเรื่อยไป พอถึงฌานปั๊บตัดหลับเลยอันนี้มีประโยชน์ใจ แล้วผู้ถามก็ถามต่อไปว่าแบบนั้นก็มีประโยชน์อยู่บ้าง ใช่ไหมครับ หลวงพ่อท่านก็ว่าการเปิดธรรมะฟังเบาๆก่อนนอนจนเผลอหลับไป อย่างน้อยในช่วงแรกของการฟัง เราจะยังได้รับฟังธรรมะ และได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้าง เป็นการขัดเกลาจิตใจด้วยตนเองก่อนเข้านอน เสียงสวดมนต์หรือเสียงบรรยายธรรมะนั้น เป็นทำนองที่ราบเรียบ เป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้ว ทำให้รู้สึกสุข สงบ สบายใจ จะช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ร่างกายรู้สึกปลอดภัยและได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ผู้ถามก็ว่าแล้วถ้าฟังตอนอื่นล่ะเช่นตอนเข้าห้องน้ำไปปลดทุกข์ จะได้ไหมล่ะครับ หลวงพ่อท่านก็ว่าเอาอะไรฟังเอาหูฟังหรือเอาทวารฟัง ผู้ถามก็ว่าเอาหูครับ หลวงพ่อท่านก็ว่า เอาหูฟังไม่เป็นไร ผู้ถามก็ว่า แหมท่านนี่อารมณ์ขันเหมือนกันนะ ท่านผู้ฟังครับ การฟังธรรมเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่สุด คือการใช้ความรู้สึกของเราไว้ที่ตรงนั้น ไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอก แม้แต่ส่งหาผู้เทศก็ตาม ให้รู้สึกอยู่กับ ตัวของเราเอง เมื่อเราตั้งจิต ไม่ไปคาดหมายหรือปรุงแต่งอะไรครับ เมื่อท่านเทศเรื่องอะไร เราก็จะรับเอาโดยเฉพาะสิ่งที่ท่านแสดงไปเท่านั้น ไม่ต้องไปตีความอะไรให้มากมาย เพราะในขณะที่ฟัง จิตของเราย่อมได้รับความสงบและจิตที่สงบ จะเกิดความสุขในขณะที่ฟังเทศน์ สำหรับอานิสงส์ของการฟังธรรมะก่อนนอนความสุขที่แท้จริง การฟังธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับที่ผู้ที่ได้ฟังธรรมเป็นประจำ ย่อมมีโอกาสได้รับธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มากก็น้อย การฟังธรรมะก่อนนอนนั้นได้บุญได้อานิสงส์ และเป็นการเตรียมตัวเพื่อปล่อยวางจากความทุกข์ ความเหนื่อยล้าต่างๆ เมื่อจิตใจได้สงบลงจากอานิสงส์ของการฟังธรรมะ เราจะได้ตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความแจ่มใสครับสดชื่นเบิกบาน และก็เตรียมพร้อมในการดำเนินชีวิตประจำวันต่อไป การเปิดธรรมะฟังเบาๆก่อนนอนจนเผลอหลับไป อย่างน้อยในช่วงแรกของการฟัง เราจะยังได้รับฟังธรรมะ และได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้าง เป็นการขัดเกลาจิตใจตัวเองก่อนเข้านอน เสียงสวดมนต์หรือเสียงการบรรยายธรรมะนั้นเป็นทำนองที่ราบเรียบครับ เป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้ว ทำให้เรารู้สึกสุขสงบสบายใจ และก็ช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ร่างกายรู้สึกปลอดภัยและได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินการนั่งการนอนการยืนการเดิน ท่านไม่ได้ห้าม นอนฟังปล่อยให้หลับไปเลยก็ยิ่งดี ฟังไม่ทันจบก็หลับไปเลยก็ดี มันก็มีประโยชน์อยู่บ้างครับแต่การฟังธรรม หากต้องการให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือการฟังขณะจิตตื่น จิตนิ่ง และก็จิตสงบ การใช้ความรู้ของเราไว้ที่ตรงนั้นไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอก ให้รู้สึกอยู่กับตัวของเราเอง ไม่คาดหมายปรุงแต่งอะไร หรือตีความหมายอะไรให้มากมาย เพราะในขณะที่ฟังจิตของเราย่อมได้รับความสงบ และจิตที่สงบจะเกิดความสงบในขณะที่ฟังเทศน์ การฟังเทศน์เพื่อให้เกิดบุญบารมี ต้องอยู่ในสภาวะที่จิตสงบพร้อมที่จะรับฟัง บางคนก็ชอบเปิดฟังธรรมก่อนนอนรู้สึกรื่นหูและก็ทำให้หลับสบาย แต่ก็เกิดความสงสัยว่าการนอนฟังธรรมแล้วเผลอหลับไปจะได้บุญหรือไม่ หรือจะเป็นบุญเป็นบาปหรือเปล่าลองมาฟังคำตอบดูครับ หากนอนฟังธรรมจนหลับแสดงว่า ธรรมะทำให้จิตใจสงบแล้วก็เข้าภวังค์ไปเลย ซึ่งจะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ได้ ที่ว่าดีเพราะจิตสงบ ร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ที่ว่าไม่ดีเพราะเป็นการสร้างนิสัยต่อไป พอไปฟังธรรมะที่ไหนหรือจิตสงบเมื่อใด มันจะเกิดอาการง่วงได้ง่าย คนที่ฟังธรรมด้วยความเคารพชาติก่อนเคยเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต จึงสนใจ และเอาใจจดจ่ออยู่กับการฟังธรรมตลอดเวลา มีความกระตือรือร้นในทางก้าวหน้าอยู่เสมอครับ จึงฟังด้วยความสุขใจ เอิบอิ่มใจอย่างยิ่ง การฟังธรรมจึงเป็นการฟังที่จะต้องมีความเคารพ ตั้งใจ ติตรอง หรือจะนอนฟังก็ได้ครับ แต่ถ้านานไปจนฟัง เพื่อหลับง่าย เราจะได้ประโยชน์ที่ดีที่สุดจากธรรมะได้อย่างไร ในธรรมสวนสูตรกล่าวว่า การฟังธรรมะมีอานิสงส์ห้าอย่างก็คือ หนึ่ง ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง และได้เรียนรู้สิ่งที่ยังไม่เคยเรียนรู้ สอง สิ่งที่เคยฟังแล้วทำให้เข้าใจชัดแจ้งแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น สาม สามารถแก้ข้อข้องใจ บรรเทาความสงสัยในเรื่องนั้นๆได้ สี่ ทำความเห็นให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรม ห้า จิตใจย่อมผ่องใสคือสะอาดสงบและสว่าง พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก การได้ยินได้ฟังธรรมะก็เป็นของยาก ถึงแม้ในสมัยนี้จะมีการแสดงธรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ แต่ความยากนั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่มีการแสดงธรรม ความยากนั้นอยู่ที่ใจของคน ที่ไม่อยากจะฟังธรรมะต่างหาก เพราะในใจของคนส่วนใหญ่นั้น ยังมีกิเลสครอบงำ กิเลสนี้ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆ ส่วนธรรมะ ขอเปรียบเทียบเหมือนกับแสงสว่างของดวงอาทิตย์ ถ้าดวงอาทิตย์ถูกก้อนเมฆมาบดบังไว้ แสงสว่างของดวงอาทิตย์ก็ไม่สามารถที่จะฉายลอดออกไปได้ชั้นใด จิตใจของผู้ที่มีกิเลสหนาครับถูกปกคลุมหุ้มห่อ จะเป็นจิตใจที่ไม่ชอบฟังธรรมะ ลองถามตัวเราเองดูสิว่าปีหนึ่งหนึ่ง เราฟังธรรมะมากน้อยสักเพียงใด ทั้งๆที่ธรรมะก็มีอยู่ทั่วไป เดี๋ยวนี้ก็มีธรรมะไปถึงบ้าน เปิดวิทยุฟังโทรทัศน์ก็มีการแสดงธรรมะกัน โทรศัพท์ก็มี แต่ส่วนใหญ่เวลาโทรทัศน์ช่องไหนมีการแสดงธรรม คนดูมักจะย้ายช่องกัน นี่ จึงทำให้ยากมากยิ่งขึ้น ทั้งๆที่ธรรมะเป็นของประเสริฐยิ่งกล่าวสิ่งใดในบนโลก เมื่อเปรียบเทียบถึงคุณค่าของธรรมะแล้ว ไม่มีอะไร จะมีคุณค่ายิ่งกว่าหรือดีเท่ากับธรรมะ แม้แต่ชีวิตของตัวเราเอง พระพุทธเจ้าก็ยังทรงสอนให้สละเพื่อรักษาธรรมะ เพราะธรรมะจะเป็นสิ่งที่ดูแล รักษาจิตใจให้เจริญรุ่งเรือง ให้ไปสู่สุคติ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตที่ปราศจากธรรมะนั้นอยู่ไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะจิตใจที่ขาดธรรมะ ก็จะเป็นจิตใจที่มีความรุ่มร้อน มีแต่ความทุกข์ มีแต่กองเพลิงที่คอยเผาผลาญอยู่เสมอครับ ถ้ามีชีวิต โดยที่ไม่มีธรรมะ ก็สู้ไม่มีเสียดีกว่า ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รักษาธรรมะยิ่งกว่าชีวิต ถ้าจะต้องตายเพื่อรักษาศีล ก็ให้ตายไปดีกว่าที่จะเสียศีลครับ แต่บางคนกลับคิดตรงข้าม คิดว่าชีวิตนี้สำคัญ จะต้องรักษาให้ได้ด้วยทุกวิถีทาง ถ้าจะต้องลักขโมยอาหารมาก็จะลักขโมย ถ้าจะต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ยิงนกตกปลา เพื่อจะได้มาอาหารเลี้ยงชีพก็ทำ นี่ก็เกิดจากจิตใจที่มีกิเลส ความมืดบอดครอบงำนั่นเอง ทำให้ได้รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแก่ชีวิต แต่กลับเห็นชีวิตเป็นสิ่งที่ มีคุณค่ากว่าศีลธรรม แต่หารู้ไม่ว่า อยู่แบบไม่มีศีลธรรมนั้น ก็จะเป็นมนุษย์ได้เพียงชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้น เพราะหลังจากที่เราตายไป จิตใจที่ไม่มีศีลธรรมนั้น ย่อมต้องกลายเป็นเดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นสัตว์นรกไปตามเหตุปัจจัย คือการทำบาปทำกรรมนั้นเอง แต่เป็นสิ่งที่ปุถุชนคนธรรมดาอย่างเรา อย่างท่านที่มีกิเลสตัณหาครอบงำจิตใจ จะรู้เห็นได้ เพราะไม่มีดวงตาเห็นธรรม อย่างพระพุทธเจ้าอย่างพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ท่านได้ปฏิบัติชำระ กำจัดกิเลสตัณหา อวิชชา โมหะ ความมืดบอดที่ครอบงำจิตใจของจน <coughs> ความมืดบอดที่ครอบงำจิตใจจนหมดสิ้น ทำให้ทรงรู้ทรงเห็นในสิ่งต่างๆ ที่บุคคลที่มีกิเลสตัณหา โมหะ อวิชชา ครอบงำอยู่ไม่สามารถเห็นได้ คือทรงเห็นนรก เห็นสวรรค์ เห็นมรรคผลนิพพาน เห็นการเวียนว่ายตายเกิด เห็นกรรม เห็นวิบาก เห็นว่าสัตว์ชนิดนี้ บุคคลชนิดนี้ ทำกรรมชนิดนี้ จะต้องไปเกิด ไปเสวยวิบากกรรมชนิดนี้ เป็นต้น สิ่งทุกสิ่ง สิ่งทุกสิ่งอย่างบนโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วค่อยๆดับไปเป็นธรรมดา เวลาได้มาก็ดีอกดีใจครับ แต่เวลาสูญเสียไปนี่น้ำตาแทบกระเด็น ร้องห่มร้องไห้ โศกเศร้าเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคนถึงกับไม่สามารถทนอยู่ต่อไป ต้องทำร้ายชีวิตของตนเอง เพราะไปหลงติดอยู่กับสิ่งที่เป็น อนิจจัง ทุกขัง อนัตตานั่นเอง เพราะไม่มีแสงสว่างแห่งธรรม ไม่มีธรรมะคอยกระซิบ คอยบอกคอยเตือน คอยเหนี่ยวรั้งจิตใจ แต่สิ่งที่จิตใจต้องการนั้นก็คือความ สงบปราศจากความวุ่นวายกับเรื่องราวต่างๆ จึงต้องแสวงหาที่สงบสงัดวิเวก ต้องออกจากบ้านจากเรือน เพราะอยู่ในบ้านในเรือนมีแต่เรื่องวุ่นวายต่างๆ ไม่รู้จักจบจากสิ้น หมดเรื่องนี้ก็มีอีกเรื่องนั้นเข้ามา หมดเรื่องนั้นก็มีเรื่องนี้เข้ามา เพราะเมื่ออยู่กับคนแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้ เพราะคนนี้แหละเป็นตัวยุ่งที่สุด คนที่มีกิเลสนี้เป็นตัวยุ่งมีปัญหามาก เพราะไม่รู้จักคำว่าพอนั่นเอง ความสุขที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า อติสันติปรังสุขขัง สุขอื่นใดเสมอความสุขที่เกิดจากความสงบนั้นไม่มีในโลกนี้ จงอย่าไปหาอะไรในโลกนี้เลย อย่าไปคิดว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้ มีความวิเศษวิโส ตามกิเลสตัณหาคอยกระซิบ ต้องเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มากระซิบ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ประเสริฐเลิศโลก ก็คือความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม ความสุขที่เกิดจากความสงบนี้เอง เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดอย่าไปติด อย่าไปอาศัยเงินทองมากจนเกินเหตุ อาศัยเท่าที่จำเป็น พอซื้ออาหารมากินก็พอแล้ว ส่วนอื่นๆอย่าไปสนใจ เรื่องจะเอาเงินไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ เอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆ ซื้อแก้วแหวนจินดา เพชรนิลจินดา หรือสิ่งต่างๆอะไรนั้น อย่าไล่ไปหลง อย่าได้ไปหลงทำเลย เพราะเมื่อไปทำแล้วจะติดเป็นนิสัยฟุ่มเฟือยมา เวลาไม่ได้ทำจะเกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าฝึกหัดอยู่อย่างเรียบง่าย อยู่อย่างมักน้อยสันโดษ เอาที่เท่าจำเป็น ก็จะไม่เป็นทุกข์ ไม่เดือดร้อน ไม่วุ่นวาย สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ